ครับก็พ่นกันสนิมไปแล้วมีรับประกันไหมนะครับก็ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับมาพ่นนะครับตัวน้ำยานะครับเคลมไว้ถึง3ปีนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่พื้นที่การใช้รถด้วยนะครับถ้าอยู่พื้นที่ใกล้ทะเลใกล้น้ำเค็มก็อาจจะต้องปีละ1ครั้งนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ลูกค้านำมาพ่นกันสนิมช่วงล่างนะครับถ้ามาสภาพประมาณนี้ไม่มีรับประกันนะครับเพราะว่ามาค่อนข้างหนักเลยครับมีสนิมทุกจุดเลยนะครับก็ถ้าเป็นราคาปกตินะครับรถกระบะผมจะทำอยู่ 3,500 นะครับยังเป็นราคารับประกันก็มีนะครับเป็นแพ็กเกจ3ปีนะครับอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับรวมขัดนะครับแล้วก็รับประกันให้ด้วยครับก็สำหรับท่านที่ใช้รถอยู่นะครับแล้วรถยังไม่ได้พ่นกันสนิมนะครับก็แนะนำครับอยากให้นำมาพ่นนะครับใช้ทุกวันหรือว่ารถไม่ได้ใช้ครับสนิมมันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับก็อยากแนะนำครับเอามาพ่นไว้ครับดีที่สุดนะครับป้องกันไว้นะครับรถต้องดูแลเรื่อยๆครับจะได้ใช้ไปนานๆครับผมก็หลังจากเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพามาชมผลงานอีกครั้งหนึ่งครับ ก็คันนี้ครับผมก็สามารถจบงานได้นะครับคันนี้นะครับก็เลือกเป็นราคาปกตินะครับไม่ใช่ราคาแบบแพ็กเกจนะครับก็ไม่มีรับประกันนะครับเหตุผลที่ว่าไม่มีรับประกันเพราะว่าสนิมค่อนข้างเยอะนะครับก็มีโอกาสที่จะดันออกมาอยู่แล้วนะครับแต่เรามาพ่นไว้ครับเพราะว่าเราก็สามารถป้องกันไม่ให้ลุกลามไปมากกว่าเดิมได้นะครับท่านใดครับสนใจงานพ่นกันสนิมนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาแพ็กเกจหรือว่าราคา one shot นะครับก็ติดต่อสอบถามได้ครับขอบคุณมากครับ